ภาวนาก้าวฉับๆให้พ้นแอ่งน้ำตรงนั้นเร็วที่สุด หน้าฝนนี่ไม่ไหวเลย นอกจากจะทำให้การจราจรบนท้องถนนเป็นอัมพาตแล้ว ยังสร้างความลำบากให้กับมนุษย์เงินเดือน และคนที่ต้องเดินเท้าในเวลาเร่งด่วนอย่างนี้ด้วย แม้ที่ทำงานของเธอนั้นไม่ไกลจากป้ายรถเมล์เท่าใดนัก หากแต่ฝนที่กำลังตกพรำตั้งแต่เช้ามืด ก็เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปทำงานด้วยรถเมล์อย่างมากทีเดียว ภาวนาเป็นข้าราชการตำแหน่งธุรการ เธอเพิ่งบรรจุได้เพียงแค่ครึ่งปี หลังจากเรียนจบปริญญาตรีด้วยเกรดเฉลี่ย3กว่าๆก็ตระเวนสอบบรรจุมันทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเหนือใต้ออกตกไปมาแล้วทั้งนั้น เพิ่งมาสำเร็จเอาเมื่ออายุ 26 หย่อนๆ เธอไม่ใช่คนสวยสะดุดตา เส้นผมของเธอเป็นสีดำขลับ ซอยสั้นดูทะมัดทะแมงและทันสมัย มีโครงหน้าเรียวเล็ก รูปร่างบาง เรียวขาที่เนียนสวย และแม้จะไม่ใช่คนผิวขาวจัด แต่ก็ดูเปล่งปลั่งสุขภาพดี เธอพยายามเดินชิดทางเท้า แม้รถบนถนนจะวิ่งช้าๆ แต่น้ำที่ขังอยู่ก็ยังกระเด็นมาเปื้อนเสื้อผ้าจนได้ แย่ เปียกตั้งแต่หัวจดเท้าในวันสำคัญอย่างนี้ เธอเดินเกือบจะถึงทางเลี้ยวเข้าสำนักงานอยู่แล้ว รถยนต์หรูคันหนึ่งก็ขับเลี้ยวตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ส่งผลให้น้ำกระจายออกเป็นวงกว้าง ภาวนากระโดดหลบไม่ทัน ทำให้เสียหลักลื่นล้มก้นกบกระแทกฟุตบาทอยู่ตรงนั้น กว่าจะประคองตัวเองให้ลุกขึ้นมาได้ก็ทุลักทุเลพอสมควร ก่อนที่คนขับรถคันดังกล่าวจะชะลอรถและลดกระจกชะโงกหน้าออกมา ไอ้คนไม่มีมารยาท มองไม่เห็นคนหรือไงยะ มีใบขับขี่หรือเปล่า คนขับทำหน้าไม่สบอารมณ์ ตอนแรกเขาจะลงไปขอโทษ และช่วยพยุงเธอสักหน่อย แต่กลายเป็นว่าเธอชี้หน้าด่าเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่เขาจะได้ขยับปากเอ่ยคำแก้ตัว เธอก็สะบัดร่มแรงๆ ตั้งใจเอาคืนให้น้ำฝนกระเซ็นมาโดนเขาเป็นการแก้แค้นนิดๆหน่อยๆ แล้วสะบัดก้นเดินกระเพลกไปอย่างถือดี
เฮ้อ ก็กำลังจะขอโทษนี่ไงเล่า ยัยนี่ ด่าไฟแลบเชียว
ชายหนุ่มถอนฉุน ก่อนจะขับรถเลี้ยวเข้าไปจอดในลานจอดรถตามที่ตั้งใจแต่แรก ภาวนาเดินเข้าไปในบริเวณสำนักงานด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เธอยังไม่เข้าห้องทำงาน หากแต่แวะไปยังตึกคลินิกพยาบาลที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว พี่หมอ ขอยาสักเม็ดเถอะค่ะ ปวดหัวเหลือเกิน ซวยแต่เช้าเลย คนที่ถูกเรียกว่าพี่หมอนั้น มีชื่อว่าปานวัฒน์เขาอายุมากกว่าเธอ3 ปี และเป็นแพทย์ประจำคลินิกพยาบาล ของสำนักงานกองการบินอวกาศนาชาติประจำประเทศไทย เขาเดินไปรินน้ำและจัดยาแก้ปวดให้ตามคำขอของหญิงสาว ก่อนจะใช้ผ้าขนหนูขยี้ผมที่ศีรษะของเธอเบาๆ อย่างสนิทสนม ภาวนายิ้มออก เพราะรู้สึกอบอุ่นขึ้น อารมณ์โกรธก็หายไปด้วย
นอนพักไหม เสื้อผ้าเธอชื้นหมดเลย พี่มีให้เปลี่ยนนะ
ไม่ละค่ะ ได้ยาแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น งานกองจมเลย ดร.อาทรก็ยังไม่ออกจากโรงพยาบาล ถ้านาหยุดอีกคน ข้างบนคงวุ่นวายแน่ เธอใช้ผ้าขนหนูซับเนื้อตัวลวกๆ แล้วส่งคืนหมอหนุ่ม แม้จะปวดหัวตัวร้อน เธอก็ไม่เคยลางานเลยสักครั้ง ยิ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ งานจะเยอะมากเป็นพิเศษ เพราะถึงจะเคลียร์งานของตัวเองเสร็จในเย็นวันศุกร์ แต่บางครั้งต้องรอหนังสือออกของฝ่ายอื่นๆ ที่ล่าช้ากว่าในเช้าวันจันทร์อยู่ดี
ผอ.คนใหม่จะมาวันนี้ ได้ข่าวว่าจัดงานใหญ่ต้อนรับไม่ใช่เหรอ
ภาวนาลืมเรื่องนี้ไปเลย เธอสะดุ้งโหยง โกยแนบออกจากคลินิกแทบไม่ทัน เมื่อคืนมัวแต่เก็บกวาด ทำความสะอาดบ้าน รีดผ้าอีก2ตะกร้า ไอ้ที่เคยจดไว้ในสมุดบันทึก ว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็ไม่รู้ไปโยนทิ้งไว้ตรงไหน คล้ายกับว่าจะต้องทำอะไรนี่แหละ แต่ก็นึกไม่ออก เรื่องสำคัญแบบนี้ไม่น่าลืมได้เลย ให้ตายเถอะ ตายแล้ว จริงด้วย นาไปแล้วนะพี่หมอ เดี๋ยวเที่ยงจะแวะมากินข้าวด้วย